แมงมันมีแปดขา ส่วนแมลงมันมีหกขา แมลงสาบมันมีหกขา แมงมุมมันมีแปดขา มีแปดขาเรียกว่าแมง มีหกขาเรียกว่าแมลง สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของคุณครู วันนี้แควนจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับแมลงค่ะ เด็กๆรู้จักแมลงอะไรกันบ้างเอ่ย อ่า วันนี้แควนจะพาเด็กๆนะคะ ไปท่องโลกแห่งแมลงกันค่ะ เด็กๆพร้อมไปท่องโลกแห่งแมลงกับคุณครูกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ แควนจะพาเด็กๆไปรู้จักลักษณะและรูปร่างของแมลงค่ะ แมลงนะคะจะประกอบไปด้วยส่วนหัว ส่วนลำตัวและส่วนท้องค่ะ ส่วนหัวของแมลงนะคะ จะประกอบไปด้วยตา หนวด และปากค่ะ ส่วนลำตัวและท้องของแมลงนะคะ จะประกอบไปด้วยขาหกขาค่ะ และมีปีก เอาไว้สำหรับบินไปหาอาหารค่ะ เมื่อเด็กๆรู้จักรูปร่างและลักษณะของแมลงกันแล้วนะคะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าจะมีสัตว์ชนิดใดเนี่ยเป็นแมลงกันบ้าง วันนี้แควนมีตัวอย่างนะคะ มาให้เด็กๆได้ชมกันด้วยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างแรกกันเลยค่ะ แมลงปอ
Dragonfly.
ต่อมานะคะ ตัวนี้ครูแอนเชื่อว่าเด็กๆทุกคนต้องรู้จักค่ะ เต่าทอง
Ladybug.
และต่อมาค่ะ ผึ้ง
Bee.
อ่า และตัวนี้นะคะ บางบ้านอาจจะพบเห็นกันอยู่ในตามครัวหรือตามที่อับชื้นนะคะ นั่นก็คือ แมลงสาบค่ะ
Cockroach.
ต่อมา แมลงวัน
Fly.
ตัวต่อมานะคะ แขวนเชื่อว่าเด็กๆต้องเคยเห็นแน่ๆเลย นั่นก็คือ ยุงค่ะ
Mosquito.
และตัวอย่างสุดท้ายนะคะ มดค่ะ
Ant.
มดก็จัดเป็นแมลงเหมือนกันนะคะเด็กๆ ประโยชน์และโทษของแมลงค่ะ แมลงมีประโยชน์ก็คือเป็นอาหารของคนและสัตว์ด้วยนะคะ และยังช่วยผสมเกสรดอกไม้ ช่วยให้พืชนะคะ ขยายพันธุ์ได้ไกลขึ้นค่ะ ส่วนโทษของแมลงนะคะ แมลงบางชนิดเนี่ยเป็นพาหะนำโรคได้นะคะ เช่น ยุง แมลงวัน แมลงหวี่ และแมลงสาบค่ะ ที่จะนำเชื้อโรคและความสกปรกนะคะ เข้าสู่ร่างกายของเราค่ะ และสุดท้ายนะคะ ก็คือพวกแมลงที่มีพิษต่างๆค่ะ เช่น เจ้าพวกผึ้ง ตัวต่อ ตัวแตน ถ้าหากเราไปโดนตัวเขานะคะ เขาก็จะต่อยหรือกัดเราค่ะ ทำให้เราเจ็บปวด หรือบางคนนะคะ อาจจะเกิดอาการแพ้ ทำให้เป็นอันตรายต่อชีวิตได้เลยนะคะเด็กๆ ฉะนั้นเวลาเด็กๆไปวิ่งเล่นนะคะ เด็กๆต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ และครูแอนยังมีแมลงอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ มาพาเด็กๆไปรู้จักกันด้วยค่ะ นั่นก็คือแมลงเศรษฐกิจค่ะ ก็จะมีเจ้าจิ้งหรีด เจ้าตั๊กแตน แมลงจีนูน แมลงตับเต่าเป็นต้นค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับกิจกรรมท่องโลกแห่งแมลงของครูแอนในวันนี้ เด็กๆสนุกกันไหมคะ ถ้าเด็กๆสนุก วันนี้ครูแอนมีกิจกรรมเสริมมาให้เด็กๆได้ลงมือทำกันด้วยนะคะ นั่นก็คือให้เด็กๆนะคะ วาดภาพแมลงที่เรารู้จักนะคะ ลงไปในกระดาษ เอ สี่ ค่ะ พร้อมระบายสีให้สวยงามนะคะ และส่งกลับมาให้คุณครูแอนและเพื่อนๆ และคุณครูทุกๆท่านได้ชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูแอนขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วเรามาพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ